รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี พี ที วี เสนอ
ปะโทเอ้ยลิปติกมาทำอะไรก็มาทาปากดิเจ๊นี่
โอ้โห นิสัยน้องสันทำไมนิสัยอย่างนี้
ผมเนี่ยแสวงหาความรู้รอบตัวตลอดเวลาครับหา
ได้ก้อนใหญ่นั้นมาต้องมาเรียกเจ๊เลยนะเจ๊จะโยนให้อย่างแม่นเลยอะ
ไม่เอากลัว
เนาะ
เออ
โอ้โหเจ๋งอะ
เออ
เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า เจ๊ครับ
หืม
เจ๊
อะไร
เจ๊มีลิปติกไหมยืมลิปติกหน่อย
อืมจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาลิปติกปะโทเอ้ยลิปติกมาทำอะไรก็มาทาปากดิเจ๊เนี่ยเขามีคนท้าท้ากันมาไงบอกให้ทาแป้งหน้าขาวๆแบบนี้นะนี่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 
อืม โอ้ย
แล้วทาลิปติกแดงๆนะปึ๊บพอผมทำเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมจะท้าเจ๊ต่อกล้าเปล่าอะดู
เฮ้ย สันท้าเจ๊เหรอ
ผมท้าเจ๊เลย
โอ้โหถ้าเกิดสันท้าเจ๊สันท้าคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมมารออยู่แล้วนะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ร้านเสริมสวยที่จะสรรหาสารพัดเรื่องเล่ามาเมาท์มอยให้คุณผู้ชมได้รู้ในรายการเจ๊รู้สรรหามาเล่า
สวัสดีครั บ เจ รู้สรรหามาเล่า
โอ้โห
พบกับเราสองช่างเสริมสวยแสนขยันสรรหาเรื่องเล่าได้เป็นประจำแบบนี้นะครับทุกๆวันอาทิตย์เวลาก่อนอาหารเที่ยงครับเราจะหาเรื่องเล่ามาเมาส์มอยกันครับ
อืม น้องสารน้องสาร
อะไร
เนี่ยเวลาเอาแป้งขึ้นมาเบาะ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 เนี่ยมันฟุ้งมากเลยเจ๊ฮัดเชยไปหมดแล้ว
แหมมาทาแป้งมันก็ต้องมีฟุ้งนิดฟุ้งหน่อยดิเจ๊แล้วตกลงลิปติกอะอยู่ไหนจะมาให้ยืมหรือเปล่า
โอ้โห รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเขาเขาเลิกคิดแล้วแล้วจะจะทำไปเพื่ออะไร
เอ้าใครจะไปรู้ได้ยังไงทำไปเพื่ออะไรเห็นเขาท้าท้ากันมาผมก็รับคำท้าดิครับเจ๊
เดี๋ยวนี้กระแสคนเรานะท้ากันไปท้ากันมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันควรจะรู้ที่มาที่ไปว่าเขาท้ามาเพราะอะไร
อื
อะอย่างเรื่องแป้งเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะเล่าให้ฟัง
ม ครับ
คืออย่างนี้เป็นแคมเปญของบริษัทแป้งบริษัทหนึ่งใช่ไหมเขาก็ให้ทุกคนเนี่ยนะเข้ามาทาป้งทาแป้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันแล้วก็มีคนเนี่ยทำแล้วก็ชอบพูดว่า
รอทะลุแป้ง
อย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วพอกดไลค์กดแชร์กันได้ยอดแล้วเนี่ยนะเขาก็จะเอาเงินเนี่ยไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลทีนี้รู้หรือยังเราเนี่ยจะทำอะไรมันต้องรู้จริงหาความรู้ใส่หัวบ้างรู้ไหมน้องสัน
เรื่องความรู้รอบตัวเหรอเจ๊ปะโทคนระดับผมเนี่ยแสวงหาความรู้รอบตัวตลอดเวลาครับอย่างช่วงสงสัยในกระแสวันนี้นะผมจะนำเสนอเรื่องหนึ่งนะรับรองได้เลยว่าคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะครับต้องสนใจแน่นอนโดยเฉพาะผู้หญิงวัยเจ๊เนี่ยนะต้องสนใจอย่างแน่ฮะ
อะไรอ่ะ
ย่ารีแพร์ไงเจ๊เออ
yes yes yes
อยากรู้อะดิ
มันใช่เลย เจ๊เนี่ยนะสนใจแล้วก็ล้ำหน้าน้องสันไปหลายช่วงตัวนะสำหรับเรื่องนี้นะ
เฮ้ย
ย่ารีแพร์นี่เจ๊ส่งคนไปดูเลยไปศึกษาว่าหน้าตาเป็นยังไงของแท้มีวิธีดูยังไงที่สำคัญรีแพร์ได้จริงหรือเปล่า
อีกแล้ว
แต่พอทำสามครั้ง รู้สึกว่าความเจ็บปวดของเรามันหายไปไหนเนี่ย
โอ้โหเจ๊ไวอีกแล้วอะถ้าอย่างนั้นนะตาผมบ้างครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะเป็นช่วงเทศกาลกินเจครับเพราะฉะนั้นนะในช่วงสงสัยใกล้ตัวนี้นะครับผมจะขอนำเสนอเรื่องความรู้ที่เป็นเมนูใกล้ตัวครับเมนูอาหารเจที่ทุกคนชอบกินนะฮะนั่นคือเยื่อไผ่ครับแต่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเยื่อไผ่เนี่ยมันเป็นเยื่อของไผ่อะไรเออ
อาจจะเป็นตัวตัวที่อ่อนๆของไผ่ที่มันกำลังจะเพิ่งจะเพิ่งจะแตกหน่ออะไรอย่างนี้มั้ง
เมนูเจนี่เจ๊ทำ
หยุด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 ไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อนนะ
โอเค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 หยุดหยุดหยุด
แต่ก่อนที่จะไปพบกับช่วงต่างๆของรายการเรานะครับรายการเจรู้สรรหามาเล่าของเรามีช่วงใหม่คุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปทำความรู้จักกับบรรดาเหล่าแวดวงเสริมสวยครับช่วงนี้นะครับรายการเราจะเปิดพื้นที่นะครับให้กับคุณผู้ชมให้กับช่างเสริมสวยให้กับร้านเสริมสวยเนี่ยนะครับได้มาแซบกับเราทั้งสองคนในช่วงซาลอนสุดแซ่บ
โอ้โหต้องบอกเลยนะพี่ๆน้องๆทั้งหลายคะที่เป็นช่างผมช่างหน้านะคะถ้าเกิดคิดว่าร้านตัวเองแปลกแหวกแนวนะคะเอาเป็นว่าไม่เหมือนใครว่างั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่นะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความแซ่บไม่ว่าจะเป็นแซ่บด้วยฝีมือแซ่บด้วยลีลาแซ่บด้วยเสื้อผ้าหน้าผมแซ่บด้วยการตกแต่งร้านแซ่บด้วยการมัดใจคุณลูกค้าแล้วแล้วก็ส่งความแซ่บของคุณมาเลยค่ะเข้ามาใน
อืม
Facebook ของเรานะคะรายการเจ๊รู้สรรหามาเล่าส่งมาเสร็จปุ๊บเจ๊ตุ๊ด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 เจ๊สแกนนะอันไหนเนี่ยนะแซ่บถูกใจเจ๊เจ๊ส่งคนไปบุกร้านคุณแน่ค่ะเอาเรื่องราวของคุณเนี่ยนะคะมาแซ่บต่อให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมๆกันเลย
อืม และแซบแรกของวงการเสริมสวยในวันนี้ครับผู้ชมครับมีเจ๊อยู่คนหนึ่งครับเจ๊
อืม ทำไมจ๊ะ
อายุเกินหกสิบปีแล้วครับ
เหรอ
โอ้โหแต่แกแซบตั้งแต่หัวจะหลดเท้าครับแซบตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมยันบริการเสริมสวยอะเจ๊
ว้าว โอ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงแรกของเราในช่วงซาลอนสุดแซ่บ
ซาลอนสุดแซ่บ
yes
ช่วงซาลอนสุดแซ่บ ซึ่งช่างผมสุดแซ่บของเราในวันนี้นะคะก็คือเจ๊เอหรือว่าเจ๊พรณีอมรดิตค่ะซึ่งต้องบอกว่าความโดดเด่นของเจ๊แกนะคะเห็นมาไกลตั้งแต่ห้าร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชมคะก็ดูสิคะทั้งลีลาเสื้อผ้าหน้าผมแหมต้องบอกว่าพริ้วไหวจริงๆเลยนะคะเจ๊ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นั้นนะคะเจ๊แกก็จะมาตั้งโต๊ะไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตั้งเก้าอี้รอบริการลูกค้าอยู่ที่ประตูห้าสวนหลวงรเก้าค่ะและต้องบอกว่าฝีมือและลีลาในการตัดของเจ๊นั้นนะคะทั้งคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวทำให้ลูกค้านั้นนะคะสวยเสด็จเสร็จภายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
ก็มั่นใจขึ้นนะคะ รู้สึกว่าทะมัดทะแมงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีความสุขมากในการตัดมีเพลงฟังอะไรแบบนี้ค่ะ
ตัดแล้วก็สบายค่ะ แล้วก็สวย เมื่อกี้เสียวโดนหู โดนหู
ตัดกับอาจารย์เนี่ยสบาย
อุปกรณ์นั้นนะคะ อย่าไปมองหากันให้เหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เพราะว่ามีแค่เก้าอี้ผ้าคลุม แล้วก็อุปกรณ์ในการห้ำหั่นแบบครบมือค่ะ แต่ที่สร้างความโดดเด่นเห็นมาตั้งแต่ไกล ก็คงจะเป็นวิกผมแล้วก็ชุดพังร็อก ที่เจ๊นั้นนะคะ มีสต็อกไว้เต็มหลังรถเลยค่ะ งานนี้นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าไม่มีสระไม่มีไดร์ เน้นที่ความเร็ว ลีลาและฝีมือเท่านั้นค่ะ ว่าแต่ว่าเราจะคิดตังค์ยังไงล่ะคะเจ๊คะ
แล้วแต่จะให้ บางคนก็ให้ห้าร้อยก็มีนะลูก บางคนก็ยี่สิบยี่สิบฟรียังมี ฟรียังมีค่ะ
โถโถที่แท้นะคะ ก็แล้วแต่ศรัทธาของคุณลูกค้าค่ะ มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อยค่ะ เป็นบริการทำผมแบบร่วมด้วยช่วยกันค่ะคุณผู้ชมคะ แต่นอกจากลีลาจะสำคัญนะคะ ความมันจากเสียงดนตรีนั้น ก็ทำให้การตัดผมนั้นเกิดความเร้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนะของครูขอ ดินนั้นถือกรรมสิทธิ์ชีวิตข้า
อ้าว ทำไมร้องเองซะล่ะคะอาจารย์
แบตหมด แบตหมด
ได้แค่สามชั่วโมง
แต่เรียกได้ว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะ แถมไม่พอนะคะมีสวดมนต์ไปตัดผมให้ลูกค้าไปอีกด้วยค่ะ
งามยิ่งนักเป็นที่รักของคนทั้งเมืองทำไมหอมรุ่งเรืองส่องทั่วทั้งจักรวาล สาวตังวาชินมันจะเราไปตังมังแล้วทางตุสัมปทานชาลิติ อันนี้หนึ่งหัวไม่ล้าน สองรวยไม่เลิก
จริงๆแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ๊แกเป็นอาจารย์สอนทำผมค่ะ แล้วก็มีผลงานผ่านการประกวดและได้รับรางวัลมากมายจากหลายสถาบันค่ะ และด้วยการที่คร่ำวอดในแวดวงทรงผมมานานกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ทำให้หลายๆคนนะคะ เรียกเจ๊แกว่าอาจารย์เอค่ะ แต่ที่มาที่ไปของการออกมารับเสริมสวยนอกสถานที่แบบนี้นะคะ จะเป็นยังไง ไปให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
เพราะว่าน้ำท่วมเมื่อปีนั้นน่ะหมดเลยค่ะ ท่วมบ้านที่มีนบุรี ข้าวของก็ออกไม่ทัน ก็ไม่เหลือ เหลือแต่แม่อุ้มมาแล้วก็ใส่รถคันเก่ารถก็พังนะคะ ก็เลยเปลี่ยนคันใหม่ คันใหม่นี่ก็เป็นหนี้
และหลังจากที่เจอวิกฤตน้ำท่วมปี ห้าสี่ นะคะ ทำให้บ้านที่เป็นทั้งร้านและที่อยู่อาศัยนั้นนะคะ เสียหายค่ะ และบวกกับภาระครอบครัวที่หนักอึ้งค่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้อาจารย์นั้นท้อแท้แต่อย่างใดค่ะ กลับลุกขึ้นมาจับกรรไกรและแต่งตัวสไตล์ร็อกเกอร์สาว ออกให้บริการตัดผมแบบ Delivery ค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็คือผู้ที่ชื่นชอบในฝีไม้ลายมือของอาจารย์นั่นเองค่ะ เรียกว่างานนี้นะคะ บริการเสิร์ฟความสวยกันถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ
บางคนไม่มีเวลาลูก จะตัดผมก็หาเวลายาก เราไปตัดให้เข้าถึงที่จะดีกว่า
ซึ่งอาจารย์นั้นนะคะ แอบกระซิบมาค่ะคุณผู้ชมคะว่าใครสนใจนะคะ อยากจะตัดผมกับอาจารย์ก็ง่ายๆค่ะ ถ้าแบบ Delivery ตัดตรงกันถึงบ้านนะนะคะ ก็คิดหัวละ สองร้อย บาทค่ะ แต่สำคัญตรงที่รวบรวมให้ได้ สิบ คนนะคะ เพราะอาจารย์บอกว่าค่าน้ำมันมันแพงค่ะ หรือใครนะคะอยากจะเข้ามาทักทายเล็มปลายผมกับอาจารย์เอนั้นนะคะ ก็เจอกับอาจารย์ได้ที่ประตู ห้า สวนหลวงรเก้า ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ และวันนี้นะคะเจ๊รู้สรรหามาเล่าก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอหรือว่าอาจารย์พรณีอมรดิตค่ะ ผู้ที่นำความแซ่บมาให้คุณผู้ชม และช่างผมทั่วไทยได้แซ่บกันในช่วงซาลอนสุดแซ่บวันนี้ค่ะ
โอ้โหแซ่บจริงนะเจ๊นะนี่ไงแบบนี้ไงที่เขาเรียกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไงสุดยอดอ่ะเอ
อืม เจ๊สุดยอดอ่ะเนาะอุ้ยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะติดตามไปอุดหนุนเจ๊เขา
อ อืม
เสาร์อาทิตย์ไปเลยค่ะร้านเขาใหญ่มากไปตัดกันได้เลยทุกเสาร์อาทิตย์
ครับและถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีร้านเสริมสวยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นว่าแซ่บเนี่ยนะไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นลูกค้านะจะเป็นช่างเสริมสวยเออ
ใช่ เจ้าของเองเนาะเออเป็นเจ้าของก็ได้เป็นคนข้างบ้านก็ได้นะ
อืม
ส่งเรื่องราวแซ่บๆของร้านเสริมสวยหรือว่าช่างเสริมสวยหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสริมสวยต่างๆนานาเนี่ยส่งมาให้เราได้แซ่บกันเนี่ยนะคะรับรองเลยเจ๊ <laughs> เจ๊มีรางวัล
เฮ้ยเจ๊จริงเหรอ
เฮ้ยเจ๊มีรางวัลให้นะ
เจ๊มีรางวัลจริงๆเหรอ
เจ๊ให้เลย
ทางก็รีบๆส่งมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจ๊ก็เปลี่ยนใจครับแกไม่ค่อยแจกอะไรใครง่ายๆครับรีบส่งมาเลยฮะ
เฮ้ยน้องสันทำไมพูดอย่างเงี้ย
เออก็จริงอ่ะ
เฮ้ยพูดอย่างเงี้ย discredit เจ๊นะ
จริงอ่ะ
เจ๊ให้จริงๆนะคะไม่โกหกไปล้างหน้าเลยไปหน้าตาเห็นแล้วหงุดหงิด
คำถามป่วนกวนใจเจ๊
สมมุติว่าเจ๊ ตื่นมาตอนเช้าหน้าร้านเจ๊นี่เต็มไปด้วยหญ้ารีแพรจะทำยังไงครับ
โอ้กระโดดลงไปเลย
โดดลงไปทำอะไรฮะ
เก็บกินกินกินไง
พี่ก็จะแบบก่อไฟนะคะ แล้วก็สุมสุมสุมไฟเข้าตัวนะคะพัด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 เข้าตัวเลยค่ะ แล้วก็จะได้ ค่ะ
ถอนทิ้งถอนทิ้งถอนทิ้งให้หมดเลยค่ะ เกะกะค่ะ
แจ้งความไว้ค่ะ กลัวหายค่ะ